สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Bieshop เช่นเคยนะคะ วันนี้พี่มานำเสนอคอนฟิเด้นท์ยาสีฟัน เพื่ออาฟันขาวลมหายใจเพิ่มความมั่นใจในรอยยิ้มนะคะ ราคา สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ คอนฟิเด้นท์สารสกัดอัดแน่นมี สิบห้า ชนิดนะคะ หนึ่ง เมนทอลนะคะ ลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก ช่วยลดกลิ่นปากได้เป็นอย่างดี สอง สารสกัดจากคอยนะคะ สามารถฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ แล้วยังช่วยต่อต้านการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อกลุ่มสเตปโตคอคคัส ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดคราบจุลินทรีย์โรคฟันผุนะคะ โซเดียมฟลูออไรด์ช่วยป้องกันฟันผุโดยลดการก่อตัวของคราบพลัคและไปเคลือบฟัน ฟื้นฟูเพื่อลดการสูญเสียแคลเซียม ไม่สามารถก่อตัวเคลือบผิวฟันได้ ไม่ก่อให้เกิดฟันผุ สารสกัดจากต้นบลีชนะคะ ช่วย ลดอาการคลายเคือง ลดอาการภาวะปากแห้งที่ส่งผลให้เกิดโรคในช่องปาก สารสกัดจากน้ำมันระเหยจากมิ้นท์นะคะ รักษาสมดุลและอาการปวด ให้กลิ่นหอมเย็นทำให้รู้สึกกระตุ้นเลยความกระปรี้กระเปร่า สารสกัดจากกรดแอคอร์บิกนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกาย และบำรุงเหงือกให้แข็งแรง มันหอมระเหยจากดอกกานพลู ช่วยบรรเทาอาการปวด ลดอาการอักเสบของเหงือกและฟัน สารสกัดจากใบฝรั่ง ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ช่วยระงับกลิ่นปาก จากว่านหางจระเข้ ช่วยในการสร้างคอลลาเจน ช่วยบรรเทาอาการเหงือกร่น ถ่านจากต้นไผ่สำหรับใช้ในเครื่องสำอางเพื่อดูดซับกลิ่น ฟอกกลิ่นดูดซับความสกปรกในช่องปาก สารสกัดจากชาเขียวกำจัดแบคทีเรียด้วยธรรมชาติโดยไม่ทำลายสมดุล ในช่องปาก สารสกัดจากคาโมไมล์ ช่วยให้ความชุ่มชื่นในช่องปาก ป้องกันช่องปากแห้ง ลดสาเหตุของกลิ่นปาก สกัดจากต้นชาม ช่วยยับยั้งและลดจำนวนแบคทีเรียที่ไม่ดีในช่องปาก สารสกัดจากลูกพลัมญี่ปุ่น ในสารสกัดจากลูกพลัมนั้น จะไปดักจับทำลายพันธะของกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย คาลิปตอน สรรพคุณในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ช่วยลดอาการบวมและอาการอักเสบของผิวหนัง โปรโมชั่นคอนฟิเดนต์นะคะ หนึ่งหลอด สามร้อยยี่สิบ บาท สองหลอด ห้าร้อยเจ็ดสิบ สามหลอด แปดร้อยห้าสิบ บาท ห้าหลอด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ถ้าใครอยากจะซื้อในราคาสมาชิกของบริษัทดรอปริชนะคะ กดลิงก์สมัครได้เลย มาเป็นสมาชิกนะคะ รับรายได้จากในการซื้อสินค้าจากการขายของด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ